เพราะว่าเขาปิดประตูก่อน ปิดประตูเมืองก่อนพ่อนี่สิเข้าไปในเมืองแล้วก็สิมาเข้ามาเอาลูกก็บ่ยักแต่หักเขาปิดก่อนพ่อก็ออกมาหาลูกบ่ได้ลูกก็เข้าไปหาพ่อบ่ได้ ลูกมันก็เลยมันนอน อยู่ใต้เกวียนสมัยก่อนมันมีเกวียนเด้ จังเงิน ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเว้าให้ฟังจัง พ่อตาแม่ยายหลวงพ่อนี่เพิ่นอยู่ทรงศรีสะเกษเป็นคนซวยเด้ หลวงพ่อนี่เป็นหลานซวย รู้จักซวยบ่ล่ะ ซวยบ้านหนองกุ้งคักๆนี่เนาะ มาจากศรีสะเกษเพิ่นน่าใส่เกียนมาย่างมาจาก มาจากศรีสะเกษย่างเอาข้าวสารเอาหยังขึ้นใส่ล้อใส่เกียนมันไม่ล้อเกียนเท่านี้ มาเรื่อยเพิ่นเอามาเป็น มาเดือนนึงยังฮอดเพียฮอดเพิ่นขอนแก่นผู้เวียงเฮาพี่ เพิ่นเว้าให้ฟังค่ำใส่ก็เอาง้อจอดไว้เอาเกียน ไว้ก็เจ้าของก็ดังไฟแล้วก็นอน มาเรื่อยๆเพิ่นย่างมา นำก้นเกียน แดดหม้องใดก็พักงัวพักหยังก็ หากินหาอยากไปเพิ่นเว้าให้ฟังนะ อันนี้คือกันนั่นน่ะนี่ ก็เอา เด็กน้อยมันเลยไปนอนอยู่ในแต่รังเกียนพอดียักษ์มาเท่านั้น ยักษ์ในนิทานเนาะ ยักษ์ก็ในทีวีก็มี หลายคืออย่างยักษ์ วิทยายักษ์ในทีวี หอเวินวนมาก็บุบลงมา ยักษ์ใหญ่ครึ่งมึงตามันก็ซ่องหากินซ้ำซุมเฮาไปหากบหาเขียด หาเห็ดหาหาวซ่องหน้าซ่องหลัง เลยไปเห็นเด็กน้อย เอาละกูกระดูกอ่อนกันว่า ขั้วเลยเด็กน้อยปุ๊บ เด็กน้อยสัญชาตญาณมัน เคยเว้านะโมเด้ เพราะมันถือพระพุทธศาสนาเด้ ปุ๊บเขาไปกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าซั่นยักษ์สั่นทันทีเลย ยักษ์มันสั่น หลุดมือเลยอันต่อไป ยักษ์มันสั่นเพราะอานุภาพแห่งนะโม ยักษ์กินเด็กน้อยบ่ได้ จับบ่ได้เด็กน้อยกับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมา จับบ่ได้ก็มันก็บอกความก่อวันนี้ยักษ์จับบ่ได้เลย นี่คืออานุภาพแห่งคำว่านะโม นะโมตัสสะ คืออานุภาพแห่งหลักธรรม ที่ มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล ไปใส่มาใส่ยังไงตั้งนะโม อีหนูน้อยคือกันเด้อนี่คันไปสอบไปตั้งนะโมเด้อ มันไปสอบก็ตั้งนะโมตัสสะโลดมันสิเก่ง เรียนหนังสือเก่งๆนี่ คือคำว่านะโมนี่เป็นของทันสมัย ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเฮาจึงทันสมัยตลอด เพิ่นยังว่าบวชเป็นพระให้ฮู้จัก บวชเป็นเณรบ่ฮู้จักนะบวชเป็นพระฮู้จักโม นะน้ำโมดินเฒ่าก่อเพิ่นสอน นะแปลว่าน้ำ แปลว่าคุณของแม่ โมนี่แปลว่าดินคุณของพ่อ บวชเข้าไปแล้วฮู้จักนะโม นะโมนี่เป็นภาษา แต่ว่าหลักปฏิบัติ ของเฮา มันเป็นการอ้อมน้อม บวชเข้ามาฮู้จักคุณพ่อคุณแม่ เห็นบ่ บวชเข้ามาแล้วมันต้องฮู้เด้คุณพ่อคุณแม่ เป็นว่าบวชมาเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ให้มีศีลมีธรรม ผู้ใดบวชสมัยก่อนเชียงคานบ่ เชียงคานเชียงใหม่ เชียงรายมีแต่คนบวชเนี่ยนี่แหละสิกออกไปได้เป็นเจ้าเมือง คำว่าเชียงแปลว่าผู้ฉลาด ผู้ได้บวช บวชเป็นเสี่ยงนี่ บวชเณรแล้วสิกออกไปเขาก็เอิ้นเสี่ยงว่าล่ะ เมืองเชียงละไอ้เชียงคานนี่ก็ ไอ้เชียงคานเดี๋ยวล่ะว่าล่ะเป็นผู้ครองเมืองเป็นคนแรก คือบวชมันหู้เด้เพิ่นบวชสมัยก่อนหู้เด้ บวชแล้วสิเก่งสิรู้ เนี่ยนี่คือหลักของพระพุทธศาสนาเฮาผู้บวชให้เป็นคนสุข สุขกายสุขใจสุขขุมมาซุ่มบวชนี่ เพิ่นยังให้บวชเป็นพ่อเป็นแม่ มีลูกชายนี่เพิ่นยังเป็นผู้มีหน้ามีตาเพราะอีหยังเพราะว่าจะให้ลูกมาบวชมาเรียน เพื่อชดเชยบุญคุณพ่อแม่คนมาบวชมาเฮียนเนี่ยบุคคลนั้นสิเป็นคนดี จึง ครองบ้านครองเมืองสิล่ะ แม้แต่พระพุทธเจ้าเฮาก็เพิ่นก็เป็น กษัตริย์เพิ่นก็ออกบวชแม้แต่รัชกาล ประเทศไทยก็คือกัน รัชกาลที่1ที่2ที่3ที่9เพิ่นสิบวชเบิดเด้ เพิ่นบวชเบิดบวชเพื่อ บุญเพื่อกุศลเพื่อความเจริญของบ้านของเมือง ว่าบวชเข้าไปแล้วมันสิสงบจิตสงบใจ บวชเข้าไปแล้วฝึกจิตฝึกใจผู้บ่ได้บวชเพิ่นว่าคนดิบ คนบ่สุขจังซี่ผู้บ่ได้บวช ผู้บวชเพิ่นว่าคนสุข เคยบวชบ่กือบ่ซั่นไม่ออก หึ แซ่บบ่บวชบ่กือ แซ่บแล้ว หลวงพ่อตอบบ่ได้พ่อบ่ได้พ่อได้กินอยู่บวชบ่กือ กินน้ำมันน้ำพระนาบ่กือ เนี่ย มันแซ่บ หมู่เจ้าคือกัน คันอยากได้คนดีให้เอาคนบวช ถามมันซะก่อนมันจะมามักหลานสาวลูกสาวอยู่เจ้า มึงบวชมาหรือยัง ที่ว่าบวชเสมอก็บ่แน่ปานนี้นั่นเนาะ ถามมันพร้อม ได้ปฏิบัติธรรมนำหลวงพ่อเทียนบ่ สายงานหลวงพ่อเทียนในเขากรรมฐานนำเพิ่นบ่ซั่น คันว่าบ่เลยเศร้าเสียก่อน เอาอีหลี สายงานหลวงพ่อเทียนมันบ่เคยห่างเลย สิเบิ่งโลดยี่ห้อของพระในสายงานหลวงพ่อเทียนสิบ่สูบบุหรี่ สิบ่เล่นการพนัน นี่คืออีห่อของสายงานหลวงปู่เทียน หนึ่งบ่สูบบุหรี่สองบ่บอกใบ้ให้หวยสามบ่เล่นการพนันกันนำกันแล้ว คือเพิ่นสิบ่เฮ็ด แจกเครื่องรางของขลังเพิ่นก็บ่แจก นี่อีห่อรับประกันคุณภาพ เอาอีหลีของดีมีอีห่อตัว คันของบ่ดีบ่มีอีห่อดอกจ้อยจัด บวชเข้ามาถามโลดไปกรรมฐานบ่ซั่นสูบยาบ่ คันสูบยาอยู่ก็เบิกมือไม่บายโลด เดี๋ยวนี้รัฐบาลกำลังรณรงค์ บ่ให้เยาวชนติดบุหรี่ติดเหล้า เพราะว่าการติดบุหรี่ติดเหล้ามันเป็นอบายมุข นี่เขากำลังรณรงค์กันอยู่เนี่ย มันเป็นจังซั่นเลย คนเฮาคันมันติดแต่มันออกยาก ฉะนั้นการติดอบายมุขเพิ่นว่าบ่ติดซะเลยมันดีสินะ นี่คือเฮาสิได้เห็นชัดลงไป เดี๋ยวนี้ บ่ว่าอยู่หม่องใด ในหน่วยงานใดก็ตาม สิหันมาหาธรรมการแก้ปัญหาไปแก้เรื่องอื่นมันบ่ถูกจุด ก็เลยหาอาศัยหลักธรรมคำสอนของศาสนาเฮานี่น่ะศาสนาพุทธนี่น่ะ เขาไปแก้หมด เขาจับตำรวจไปอบรม จับนักเรียนไปอบรม จับพระทั้งหลายไปอบรม เพื่อหยัง เพราะว่าการอบรมมันได้ผล ฉะนั้นพระในสายงานหลวงปู่เทียนนี่มันมีผู้ใดได้อยู่ซื่อๆหน่อย ออกไปเรื่อยย่างไปเรื่อยๆอบรมเด็กนักเรียนบ้างอบรมคน พิการบ้างอบรมหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเสนอมาให้ไปทำงาน พอเขาเห็นผล จังเพิ่นเว้ามื้อเช้านั่นน่ะ จังหลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นเว้านั่นแหละ คือมันได้ผล ได้ผลแท้ๆ คืออานุภาพแห่งหลักธรรมคำสอนให้เฮาเอาไปใส่ได้ผลเด้ มีฤทธิ์มีเดชแท้ๆ เนี่ยเป็นปาฏิหาริย์ เพิ่นคันเฮาปฏิบัติให้มันถูกต้องเนี่ย ตามหลัก ทำนองของธรรมมันจะเห็นกำไรแห่งชีวิตขึ้นมาทันที กำไรแห่งชีวิตบ่ล่ะ เห็น มีลูกคันพาลูกมาปฏิบัติลูกก็ใส่ง่ายง่าย บอกก็ง่าย ว่างใจได้ ตัวว่างใจพระอุเบกขา เป็นธรรมข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าพระนาเป็นพรหมวิหารธรรม ในพรหมวิหารสี่ คันลูกเขาเฮ็ดดีทำดีเขาว่างใจได้นั่นน่ะเป็น พระนานอยู่ในธรรมของอุเบกขาธรรม คันลูกเขาเฮ็ดบ่ดีทำบ่ดีเขาสิยุ่งเด้ ทุกข์นำลูกเลย ไปเที่ยวใส่น้อ ถูกลูกเต้าไปหากินหวานกินยา ยาบ้าดมกาวเฮ็ดบ่ดีขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งอยู่แถวเดียวน้อ เฮาสิวางใจบ่ได้ ใจเฮาสิวางบ่ได้ทันทีแหละ ธรรมะข้อนี้สิบ่มีกับเฮา เมื่อขาดธรรมแล้วมันก็วุ่นวายมีปัญหา หลานเฮาน้อยเฮาก็ไปติดหวานติดยา ไปเฮ็ดที่บ่ดีบ่งาม ฉะนั้นเฮาจึงเฉพาะศีลธรรมนี่เขาให้ลูกให้หลานเฮามานี่จังนางน้อยมันมานี่เขาท่าเนี่ย มาปฏิบัติธรรมยกมือสร้างจังหวะนำเมียโสดแม่ยายเฮานี่ นี่ดีไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่เอ้ย เอาไปทำฟืนวะ